อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายที่เชื่อมคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน จุดเริ่มต้นของมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จากโครงการ ARPANET ของสหรัฐอเมริกา ตอนแรกอินเทอร์เน็ตถูกสร้างขึ้นเพื่อการสื่อสารระหว่างนักวิจัย การเชื่อมต่อครั้งแรกคือระหว่างมหาวิทยาลัยแค่สองแห่ง เมื่อเวลาผ่านไป เครือข่ายค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นทั่วโลก ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อินเทอร์เน็ตเข้าสู่สาธารณะ พร้อมกับเว็บเบราว์เซอร์แรก เว็บไซต์ อีเมล และการแชทเปลี่ยนวิธีการสื่อสารของมนุษย์ไปตลอดกาล เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สมาร์ทโฟนทำให้อินเทอร์เน็ตอยู่ในมือของทุกคน วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ใช่แค่เครื่องมือ สื่อสาร แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตประจำวัน
Nothing, just browsing.
อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนโลก และยังคงพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด